ขอให้พวกเรานั้น จงพยายาม ที่จะสร้าง สัจจะบารมี คือให้ สัจจะของเรานั้น ยกขึ้นเป็นบารมี เช่น เรากำหนดว่า เราให้สัจจะว่า ตื่นเช้ามา ขั้นแรก เราจะกำหนด พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ยึดเอาพระพุทธเจ้า เป็นสรณะเป็นที่พึ่งของพวกเรา ยึดเอาพระธรรมเจ้า เป็นสรณะเป็นที่พึ่งของเรา ยึดเอาพระสงฆ์ เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งของเรา แล้วให้สัจจะกับตัวเองว่า เราจะสวดมนต์ จะสวดมากสวดน้อยไม่สำคัญ สำคัญอยู่ตรงที่สัจจะนี่แหละ ว่าพวกเรานั้น จะทำกันได้หรือเปล่า อย่างเช่นตื่นมานั้น เราสวดตั้งนะโมสามจบ แล้วระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยการสวดอิติปิโส สวาขาโตสุปฏิปันโน อันนี้เรียกว่า เราสรรเสริญ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ถ้าเราให้สัจจะแก่ตัวเอง อย่างนี้แล้ว นับว่า เราตื่นมา มีลมหายใจ เราน้อมเอาความ เป็นอุดมมงคล เข้าสู่จิตสู่ใจ ของพวกเราตั้งแต่เช้า และเราก็กำหนด จิตใจของเรานั้น ให้เบิกบานผ่องแผ้ว ทำใจให้ วางไว้ซึ่งอุเบกขาคือความวางเฉย ไม่ติดอยู่ในทุกข์ ไม่หลงอยู่ในสุข เราวางกำลังใจ ของพวกเรานั้น ไว้กลางๆถ้าเราให้สัจจะเช่นนี้แล้ว ถ้าพวกเราทำได้ทุกวัน มันก็จะเกิดเป็นอารมณ์ คือความชิน ต่อการกระทำของพวกเรา แต่ถ้าเราให้สัจจะแล้ว เราผิดสัจจะ ไม่ได้ทำให้สัจจะของเรานั้น เป็นจริง ก็ได้ชื่อว่า ตื่นเช้ามานั้น มันเป็นโมฆะ คือไม่มีประโยชน์อะไรเลย สำหรับพวกเรา ขอให้พวกเราจงระลึกว่า กว่าจะมี พระพุทธเจ้านั้น อุบัติขึ้นในโลก ใช้เวลา นานนับมาก การที่พวกเรานั้น ได้เกิดมา ในศาสนา ขององค์สมเด็จพระสมณโคดม ถ้าเราหมั่นสร้างคุณงามความดี หมั่นสร้างบารมีเอาไว้ ชีวิตของพวกเรานั้น ย่อมไม่ตกต่ำอย่างแน่นอน ขอให้เรานั้น จงพยายามที่จะให้สัจจะกับตัวเอง และให้สัจจะเป็นนายของเรา และให้สัจจะ ตรงความเป็นจริง เราอย่าผิดสัจจะ กับตัวเราเอง